ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เราจะมาต่อกับ The Last of Us กันค่ะ 4. รอยสักของ Elly รอยสักของ Elly ที่อยู่บนแขนขวานะคะ เจตนาแรกเนี่ยมันคือการปกปิดรอยแผลที่ถูก กัดจากคลิกเกอร์ค่ะ
I tried to get honest.
แต่เธอเนี่ยรอดชีวิตแล้ว ก็ไม่กลายเป็นคลิกเกอร์นะคะ
And I shot right out from underneath me.
มันเป็นเหมือนการปกป้องตัวเอง ไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าร่างกาย
Wait, how did you get the scar?
ของเธอเนี่ยมีภูมิคุ้มกันนั่นเอง
I fell on my knife.
รอยสักที่ถูกวาดลวดลายเป็นใบเฟิร์นกับผีเสื้อกลางคืน จะแบ่งตีความเป็นสองส่วนของตัวผีเสื้อและใบเฟิร์นค่ะ
Uncle Vern.
ผีเสื้อกลางคืนนะคะ มันเป็นเหมือนคำ ประกาศแบบแอบต่อต้านกลุ่ม
Time myself.
Firefly ค่ะ ซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์เป็นหิ่งห้อยที่โดยธรรมชาติเนี่ยหิ่งห้อยเนี่ยจะเป็นประเภทเดียวกับแมงเม่าค่ะ ที่ชอบที่จะบินเข้าหาแสงไฟนะคะ แต่ Elly เนี่ยเขาเลือกผีเสื้อกลางคืนนะคะ ซึ่งมันสื่อถึงการมีอิสระในความมืดนะ นอกจากนี้นะคะ ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยยังสื่อถึงจิตวิญญาณและความตายอีกด้วยค่ะ ใบเฟิร์นเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตใหม่และการนำความบริสุทธิ์มาสู่โลก สามารถตีความได้2อย่างนะคะ ใบเฟิร์นเนี่ยคือความต้องการของ Elly การนำความบริสุทธิ์มาสู่โลก ในความหมายก็คืออาจจะเป็นการเป็นวัคซีนเพื่อมวลมนุษยชาติ แล้วก็การเริ่มชีวิตใหม่ รอยสักของ Elly เนี่ยนะคะ เขาสะท้อนตัวตนในอุดมคติของตัวเอง คือความต้องการอิสระและการนำมาซึ่งชีวิตที่ดีค่ะ ทั้งที่ยังระลึกถึงความหมายของการตายนั่นเอง สัญลักษณ์ผีเสื้อกลางคืนกับใบเฟิร์น ยังถูกสลักบนกีตาร์ที่โจมอบให้ Elly เป็นของขวัญอีกด้วยค่ะ รอยสักของ Elly นะคะ ก็ถูกออกแบบโดยนาตาลีฮอกศิลปินรอยสักค่ะ